สวัสดีครับทุกคน สวัสดี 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 เอฟ ซี ครับ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอใหม่นะครับ ทุกคนทุกท่าน พี่ๆน้องๆชาวรถบรรทุกทุกคนนะครับ วันนี้ผมไปแม่สอดครับ รถหนักครับ อันนี้ตรง เลยตลาดโมเซอร์มานะครับ ขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นแม่สอดรถหนัก เที่ยวนี้ ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก แล้วครับ ยังไม่ได้เอามาลง อันนี้ผมเอามาลงตัดไว้ให้ทุกคนได้ดูกันครับ เพื่อเป็นแนวทาง เที่ยวนี้จะลงเร็วหน่อยครับ ไม่รู้เป็นอะไร เบอร์เบอร์ไงไม่รู้ผม <laughs> หลอนๆไงไม่รู้ ลงเร็วเกินเกือบตายครับ เที่ยวเนี้ย ดีนะยังยังโชคดี <laughs> มาลงคลิปให้ทุกคนได้ดู เที่ยวหน้าไม่เอาละ เข็ด เกือบตาย ลงอันนี้จะเป็นช่วงลงเขา ดอยคานะครับ ปกติตรงจุดพักนี่ผมจะจอดแล้วผมก็ จะเช็ครถก่อนแล้วค่อยๆไหลลงไป เที่ยวนี้ไหลแบบ ไหลเร็วมากเลยแบบ ใจเต้นตุ๊บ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 อยู่ตะตุ่มเลยอะเกือบเอาไม่อยู่ ดีนะไม่มีรถตามมา ถ้ามีรถตามมาผมตัดโค้งไม่ได้นี่ ปิดชีพไปแล้ว ปิดตำนานไปเลยนะ <laughs> เนี่ยครับ นี่แหละปกติผมจะเนี่ยขับช้าแบบรถคันน้ำมันคันข้างหน้านี่แหละ นี่ครับ ไปที่เดียวกัน เดี๋ยวเขาจะหาว่าไอ้นี่มันห้าวนะว่ามันสดนะว่า <laughs> ไม่ได้สดครับพี่ <laughs> ผมเบรกไม่อยู่ <laughs> นี่ครับทุกคน ในปกติผมจะอยู่เลนนั้นแหละ ตามเขาไปแบบนั้นแหละ เป็นไงครับ วิวบรรยากาศสวยงามครับ แต่ไม่ได้เบรกเยอะนะ ผมไม่ได้เบรกนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เบรกปล่อยมันไหลไปเลย ไม่อยากไหลก็ไหลไปเลย เกือบตาย โอ้ ตัวเนี่ยเริ่มประมาณ ประมาณห้าสิบหกสิบได้ครับเนี่ย ตอนเนี้ย ปกติผมจะลงประมาณสามสิบ สี่สิบ นี่ก็ยี่สิบ ประมาณนี้ครับ อันนี้จุด ชมวิว ขวามือนี่เป็นจุดชมวิวครับ มีร้านกาแฟ มีห้องน้ำ ให้บริการ เนี่ยปกติตรงนี้ผมจะชะลอแล้วนะ ปกติตรงนี้ผมจะชะลอ ชะลอ ชะลอแล้ว เที่ยวนี้ไงไม่รู้ เบอร์เบอร์ เออเออเมอเมอไงไม่รู้ เนี่ยร้อยสี่สิบ ผมมาเนี่ย ตอนนี้ผมเบรก ผมเบรกอยู่ เบรกผมชะลอ ชะลอลงไป ไปอีกสักพักนึงก็ไม่ไหว เอาไม่อยู่ครับ ก็เลยปล่อยเลยตามเลยเลย ตามน้ำไปเลย มันสูงไม่สูงครับทุกคนดู ข้างล่างนู้นน่ะ ลงไปเป็นก้นเหวแล้วก็ดิ่งขึ้นไปเลยครับ เนี่ยไม่ไหวแล้ว อันนี้ อันนี้คือ คือ คือ คือหมดแล้ว คือแบบ ไหลแล้ว อันนี้คือไหลแล้วแบบเอาไม่อยู่แล้วครับทุกคน อย่าหาทำนะครับ กรุณาอย่าลอกเลียนแบบ <laughs> เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ข้างบนนู้นน่ะจะมีจะมีเนินนี่แหละเขายอดเขานั่นแหละ เรียกยอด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 ดอยดอยคานั่นแหละ นี่ครับ ลงมาเนี่ยผมแบบ ตัดโค้งยับเลย ผม เอาไม่อยู่ไง ผมก็ปล่อยเลย ห้ามลอกเลียนแบบครับ เนี่ยพอผมมาเนี่ยปุ๊บเกือบได้ใช้ทางฉุกเฉินแล้ว
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
<laughs> เดี๋ยวผมตัดโค้งเลยครับ ตัดก็เอาไม่อยู่อ่ะ
คนเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
แบบเทออกมาผมก็ต้องเทตาม ตามแรงเหวี่ยงอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราฝืนนะพลิกแน่ รู้ชะตาเลย อันนี้ผมว่าตัดขึ้นมาตรงนี้ครับ
ไม่ได้ห้าวครับ
เพื่อจะไม่ให้รถถอนตอ ใครไม่เคยมาก็ดูเป็นแนวทางได้ครับ แต่อย่าลอกเลียนแบบครับ มัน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 น่ากลัวครับ <laughs> มันจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับเนี่ย ความเป็นความตายนะครับเนี่ย ดีนะยังมีชีวิตรอดมาได้ เกือบตายครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่เขาบอกว่าอันนี้ดอยคา ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน โอ้โห เกือบเอาชีวิตมาทิ้ง ก็มาให้ ชมเป็นแนวทางครับ ได้ดูบรรยากาศ สวยๆครับช่วงนี้ แม่สอดเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วย เดินทางปลอดภัยครับทุกคน ไม่ว่าจะไปเส้นทางไหนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับ ไม่ประมาทดีที่สุดครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน